เอายกมาอีกเนาะ มีบ่ อ้าว บรรยากาศตอนบ่าย ตอนบ่ายๆ <laughs> บรรยากาศตอนบ่ายๆ
เสียตัวนี้หลายปีแล้วบ่ขาดเนาะ เขาจะได้ละ
อืม โอ้ โอ้ย <laughs> เต้นบ่ แตกโคบ ใช่ล่ะ <laughs> เต้นบ่ อ้าว เต้นอยู่ โอ้โอ้โอ้ เต้นอยู่ เต้นอยู่ เออ นี่ อ๋อ บาดนี้ก็ได้ อืม อ๋อ เต้น เต้นบ่บาดนี่ อ๋อ เต้น อืม บาดนี้ก็คืออยู่เนาะ อืม เออ
เอา มาเท่านั้นตัวละ
อืมบาดนี้ คือส่งบ่เต้น
ต้องบ่เต้นแล้วบ่มี
ส่งบ่มี เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่ อ่า ทำนั่นละ เดี๋ยว
มันคือบ่เต้น
ก็บ่หลายปานใด ก็หลายเติบอยู่ดอกว่าซ้ำ
แต่ว่าก็บ่มันบ่เต้นเนาะ
อืม
ซับนี่คันมันเต้นมันก็
อืม
หลายเติบอยู่
สร้างนี้มันบ่เต้น โอ้โอ้โอ้ บ้านนี้ก็ คืออยู่บ้านนี้ก็ได้ นั่น โอ้ อืม ไอ้ท่อบาทลงหันอยู่ตัวนี่ อืม อืมเอา อ่ะมาเด้อกินข้าวก็ตำบักฮุง กับปิ้งปลา อยู่ห้วย แซ่บแซ่บ อ๋อ
เห็นบ่
แซ่บหลาย บรรยากาศ
เบิ่งปิ้งปลาเนี่ย
อืม
เบิ่งปิ้งปลาแน่น่ะ
อืม
ปิ้งปลากินก็บ่เบิด
อืม ปิ้ง ปลาซอยขี้ขมโอ้ย ตำบักหุ่งกับ ข้าวปุ้น สุดยอดเลยบัด
เออมันเด้อมันเด้อ
อืม
ข้าวปุ้นเมียงตำบักหุ่งเฮือม
อากาศ อากาศหนาว เย็น
ปลาคำละโต
อืม <laughs> ขมอำลำคักขนาด
เผ็ดพร้อม
เผ็ดอยู่บ่ จะเผ็ดอยู่บ่
ว่าตำมันหน่อยๆใส่เราพริกหน่อยๆยังเผ็ดอยู่
อ้าว <laughs> มื้อนี้มื้อนี้ได้กินดอกมื้อนี้ บางมื้อก็บ่ได้กิน มื้อนี้ได้กินแท้แน่นอนมื้อนี้
เฮ็ดปลาแดกพร้อมละ
อืมได้เฮ็ดปลาแดกพร้อม อ่า ผู้ใดอยากมานำเด้อ มากินนำเด้อ
มาแล้วตำหุงยังอยู่
<laughs> เออ
ปิ้งปลากันยัง
เออ มาเด้อ
เขาก็หลาย
สิกินถ่ามาเด้อ